2559 ประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต
แข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 และ 22 ตุลาคม ณ สนามกีฬาของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อเป็นการสร้างความรัก ความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนในเครือมูลนิธิ ส่งเสริมให้นักกีฬาและผู้ฝึกสอนจากโรงเรียนต่างๆ ได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬาให้เป็นที่ประจักษ์ รวม 8 ชนิดกีฬา อันได้แก่ ฟุตบอล บาสเกตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล ลอนเทนนิส แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส และว่ายน้ำ
และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของการกีฬาแพร่หลายออกไปสู่นักเรียนและเยาวชนอย่างจริงจัง
2 ปีซ้อน ในปี 2558 และ 2559
เสิร์ฟมาแล้วครับเสิร์ฟดีครับ เบอร์สองไม้แล้วครับ โอ้โหออกเลยนะครับ อีกแล้วครับแม่กัปตันนี่ก็เสิร์ฟใช้ได้เลยนะครับกำลัง โอ้โห โค้ชก็ นะครับ แล้วครับบางหลังเสิร์ฟมาอุบลเบอร์สองเหมือนเดิมสันแม่มาแม่เสียดายครับลองไม่ทัน
3 อัสสัมชัญอุบลราชธานี
อุ้ยโทษครับ โทษนะคะ
อัสสัมชัญอุบลราชธานี เด็กชายแอนดริว
เขาไม่พักสโลว์นี่ถ่ายสโลว์
ทำเครื่องยังทำเครื่อง
นะครับ พนมเสิร์ฟมาครับอุบลรับ1 2เอาโหชงขมครับลูกนี้ นครพนมเสียดายครับแม่
ธานีนางสาวอาทิมา
โอ้เพื่อนเซลอุบลเก่งมากเลยครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ เก่งมากเก่งมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพบกันอีกทีบ่ายโมงนะครับพบกันอีกทีบ่ายโมงนะครับขอให้มาก่อนเวลานะครับสักเที่ยง40นะครับ สัก
รายการที่ 30 อาจารย์งานคาอยู่ซ้ายมือตรงเส้นชัยนะครับข้างหลังก็เข้ามาได้เห็นชัดเจนนะครับผม
แน่นไหม
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เหรียญทองโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ราชสีมา เหรียญเงินโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เหรียญทองโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี
ปีที่แล้วมาได้เหรียญเงิน ปีนี้มาได้ทอง คุ้มค่ากับที่เหนื่อยมากครับ กับเวลา 2 สัปดาห์ที่ซ้อมเหนื่อยมากครับ ซ้อมจนขาเจ็บ แต่ก็ได้เหรียญทองมา เพื่ออัสสัมชัญอุบลครับ
เหรียญเงินนะครับก็โคตรดีใจอยู่ครับ เพราะว่ามาเป็นปีที่สองก็เพิ่งได้เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เหรียญเงินโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ได้รับ เหรียญทองแดงครับ รู้ว่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ภูมิใจครับขอบคุณครับ
ไปฝั่งนู้นเหรอ นักกีฬานะครับ
ทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุน
นี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนในเครือ โรงเรียนของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระนางมารีอา แม่พระองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอภิบาลและดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคพยาธิและพยันตราย เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญ ในการทำนุบำรุงการกีฬาของโรงเรียน ให้ยืนยาวสืบไป และขอให้คณะนักกีฬาและผู้มีเกียรติทุกท่าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
รบกวนนะครับพื้นที่เป็นเหรียญเสาสีทองทั้งหมดนะครับ เราขอคืนตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะต้องเก็บนะครับ ในเวลานี้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ พร้อมป้ายนะครับ
เอาว่ากระโดดอ่ะ เก็บกระเป๋ากลับบ้าน จะล้มมีจะล้ม
ขอบคุณครับ
ก็ดีใจตอนแรกว่าคิดว่าไม่ได้แล้วแหละแต่ก็ได้ก็ดีใจ
เอาพูดอะไรหน่อยได้เหรียญเร็ว
ได้เหรียญนะเดี๋ยวมาใหม่ โชว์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 เหรียญโชว์ด้วยได้ไหมล่ะอยู่โสด รักอัสสัมชัญอุบลค่ะ
ค่ะ 0942918519 ค่ะ
0 9 4 5 1 0 6 4 0 0ค่ะนาขวัญค่ะอายุอยู่ม.3ค่ะ
ดูด้านหลังเลย
ไปไหน